สวัสดีจ้ามื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามาเก็บสมุนไพรครับพี่น้องครับ มาเก็บสมุนสมุนไพร ที่นครพนมบึงกาฬครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรดีนะครับ ต้น 32 ประดงครับ หรือว่าต้นสิรินธรวัลลีครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่นครพนมบึงกาฬที่ใส่มาแต่โบราณครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพร แก้โรคภูมิแพ้ครับ แก้น้ำเหลืองเสียเลือดเสียครับพี่น้องครับ ด้วยการต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ เสียมลงกันจ้ะ จ้ะ ทุกส่วนของต้นครับเป็นสมุนไพรบำรุงเลือด รักบำรุงน้ำเหลืองเสียครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพร แก้โรคภูมิแพ้ครับพี่น้องครับเป็นผื่นเป็นคันรักษาได้ครับพี่น้องครับเป็นสมุนไพรที่หายากได้ครับ ต้น 32 ประดงครับหรือว่าต้นสิรินธรวัลลีครับพี่น้องครับ เป็นเป็นสมุนไพรที่มีดอกสวยงามครับพี่น้อง ปลูกเป็นไม้ซุ่มประดับก็สวยงามครับพี่น้องครับ ในเมืองไทยเฮาพบเฉพาะนครพนมบึงกาฬครับ แต่พี่น้อง ก็จะขุดไปปลูกพร้อมครับเบื้องต้นเล็กของเขาครับ ขุดต้นเล็กเข้าไปปลูกครับพี่น้องครับ เขาเกิดจากเถาเครือครับ นี่ครับเถาของเขาครับ ไปพอซ้ำครับ 32 ประดงครับ เป็นสมุนไพรบำรุงเลือด บำรุงน้ำเหลืองเสียครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรดีนะครับพี่น้องครับด้วยการต้มน้ำดื่มครับ ทุกส่วนของเขาเป็นยาเบิดครับ ใบก็ใส่ได้ครับ เถาเครือก็ใส่ได้ครับ นี่ไปพอซ้ำหมดครับนี่ครับ ครับ ต้น สามสิบสอง ประดงครับ หรือว่าสิรินทองวลีครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรบำรุงเลือดครับ ไปต้มน้ำดื่มครับ แก้โรคภูมิแพ้ครับพี่น้องครับ รักษาโรคน้ำเหลืองเสียครับพี่น้องครับ แม่นว่าครับเต็มป่าเลยครับ ได้เต็มตะกร้าแล้วครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ติ๊กนี่ด้วยจ้า เมื่อนี้กับพามาเก็บสมุนไพร สามสิบสอง ประดงครับ เป็นสมุนไพรทินนครพนมบึงกาฬครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรหายากอยู่นะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมกดติดตามให้เด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ